เป็นที่รู้กันดีในหมู่นักอ่าน Berserk นะครับว่าการที่คนคนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นปีศาจหรือว่าสาวกในเรื่อง Berserk ได้เนี่ยคนคนนั้นจะต้องมีวัตถุประหลาดที่เรียกกันว่า Behelit อยู่กับตัวว่าแต่ว่า Behelit เนี่ยมันคืออะไรกันล่ะมาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ ก็กลับมาพบกับคอนเทนต์ Berserk ในรอบหลายเดือนนะครับที่ผมหยุดทำคอนเทนต์ Berserk ไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่มั่นใจในคอนเทนต์ของตัวเองครับไม่ได้หมายความว่าไม่มั่นใจในคอนเทนต์ Berserk นะครับแต่ไม่มั่นใจในคอนเทนต์อื่นในช่องต่างหากครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมทำเป็นอาชีพหลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคอนเทนต์เกี่ยว Berserk มันหมดลงเนี่ยโดยที่คอนเทนต์อื่นในช่องมันไม่สามารถทำรายได้ให้กับผมได้หรือว่าทำยอดวิวผมได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าผมก็จะแย่เหมือนกันนะครับช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยทดสอบตัวเองนะโดยการที่ไปทำคอนเทนต์อื่นเพื่อที่จะ เรียกว่าเพิ่มความหลากหลายให้กับช่องนะครับแล้วก็คนดูรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับผมก็เลยพยายามทำอะไรที่มันหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนจะจับจุดได้แล้วนะครับบางอย่างนะยังไม่ทุกอย่างขนาดนั้นนะครับก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่จะกลับมาทำคอนเทนต์ Berserk ให้ทุกคนหายคิดถึงกันผมไม่จำเป็นต้องกลัวว่าแบบถึงไม่มี Berserk ช่องก็จะตายอะไรเงี้ยผมน่าจะรับมือกับมันได้นะครับ นะก็เลยมากลับมาทำคอนเทนต์ที่ทุกคนคิดถึงกันดีกว่ารวมถึงตัวผมเองก็คิดถึงด้วยนะครับนี่ยังไงเฮ้ใส่เสื้อแบบ Griffith ใส่เสื้อ Godhand มาอัดคลิป Berserk ซะเลยโอเคครับเราก็ไม่อยากทำให้คนดูที่ติดตามช่องเราเพราะคอนเทนต์ Berserk ต้องผิดหวังนะครับผมจะพยายามทำคลิป Berserk ที่มันสร้างสรรค์ออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันจาก Behelit คืออะไรกันก่อนเลยนะคือโอเคแหละคลิป Berserk ของในช่องเราเนี่ยโอ้โหทำมาแล้วเป็น10 คลิปเลยนะครับแต่ยังไม่มีคลิปไหนเลยที่เจาะจงเกี่ยวกับ Behelit อย่างชัดเจนขนาดนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทวนความจำด้วยคลิปนี้กันสักหน่อยดีกว่าว่า Behelit คืออะไรนะครับ Behelit เนี่ยจริงๆแล้วมันคือจะเรียกว่าเป็นวัตถุอาคมได้ไหม มันจะเป็นรูปร่างเหมือนกับไข่นะครับที่มาของมันเนี่ยมันมาจาก Idea of Evil นะครับหรือว่ามโนคติแห่งความชั่วร้ายที่เปรียบเสมือนพระเจ้าแห่งความชั่วร้ายในโลกของ Berserk นั่นเองนะครับที่น่าจะอยู่แบบลึกสุดลึกแบบลึกมากๆใน Astral World นะครับ มันทำการแบบว่า ไข่สิ่งเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นสิ่งเนี้ยได้จากตอนที่ Griffith นะครับกำลังจะกลายเป็นเฟมโต แล้วได้ดำดิ่งไปเจอกับมโนคติความชั่วร้าย ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนที่ถูกตัดออกจากฉบับรวมเล่มเพราะฉะนั้นใครที่อ่านแต่รวมเล่มก็จะไม่เห็นตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปหามันอ่านจนได้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่า Beherit เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากตัวมันทงสิ่งความชั่วร้ายจริงก็คาดเดาได้ว่า Beherit เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะไปโผล่บนโลกมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับเป็นที่มาของทำไมถึงมีสาวกอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับโดยรูปร่างของ Beherit เนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์เป็นเหมือนกับไข่ที่ผมบอกไปนะเหมือนไข่เหมือนหินนะครับแต่สิ่งที่แปลกประหลาดเนี่ยก็คือจะมีดวงตาจะมีจมูกแล้วก็ปากที่มันเรียงแบบบิดเบี้ยวไม่เรียงเป็นหน้าคนซะทีเดียวนะจะแบบตาเรียงตรงนู้นปากเรียงตรงนี้อะไรแบบเนี้ยคือมันจะบิดบิดเบี้ยวมั่วๆซั่วๆหมดแล้วสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่และใช้งานยังไงก็โดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ Beherit เนี่ยมันก็ เรียกว่าแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในยามปกตินะมันก็แค่แบบกระพริบตาได้นะครับแล้วก็ปากของมันเนี่ยก็สามารถกินอาหารได้ด้วยโดยที่ของโปรดของ Beherit เนี่ยก็คือชีสนะครับอ้างอิงจากคำพูดของพักนะครับที่ชอบเอาชีสเนี่ยให้ตัว Beherit ที่อยู่กับกัตกินแล้วก็ตั้งชื่อด้วยผมจำไม่ได้ว่ามันตั้งชื่อว่าอะไรแต่แบบเอ้ยอันนี้มันชอบกินชีสนะเนี่ยอะไรเงี้ยก็แปลว่า Beherit สามารถกินอาหารได้ด้วยนะ ซึ่งในยามปกติเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นแหละมันก็เป็นแค่เหมือนของประดับที่แบบสยองขวัญนิดหน่อยแบบกับพงกับพริบตาได้อะไรแบบนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของของมันเนี่ยเกิดความสิ้นหวังถึงขีดสุดครับแบบว่าอาจจะจับได้ว่าเมียมีชู้หรือว่าเจออะไรที่มันแบบใจสลายมากๆเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังอะไรแบบเนี้ยนะเมื่อคนคนนั้นสิ้นหวังถึงขีดสุดแล้วนะครับประกอบกับว่าในเหตุการณ์นั้นเนี่ยจะต้องมีเลือดของเจ้าของ Beherit นะครับไหลลินลงไปสู่ Beherit และเมื่อเลือดของเจ้าของเนี่ยสัมผัสกับ Beherit เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับ Beherit เนี่ยจะเรียงหน้ากันครับคือจากตอนแรกที่มันจมูกอยู่ทางปากอยู่ทางตาอยู่ทางใช่ไหมมันจะมาเรียงหน้ากันกลายเป็นหน้ามนุษย์แล้วมันจะกรีดร้องครับว้า คือแบบสยองขวัญมากๆนะและนั่นจะเป็นการสร้างเส้นทางระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่ง Astral World ครับ แต่ไม่ใช่การเชื่อมเส้นทางแห่ง Astral World ธรรมดาแต่เป็นการเปิดระดับเส้นทางแห่งมังกร นะครับไปสู่จุดลึกสุด เกือบลึกสุดเลยก็ว่าได้นะของ Astral World ในจุดที่เหล่า God Hand อยู่นั่นเองทำให้เหล่า God Hand เนี่ยสามารถมาปรากฏตัวบนโลกมนุษย์ได้ครับมันก็ไม่ใช่ร่างจริงของ God Hand นะ God Hand จะมาในร่างน่าจะเป็นในร่างวิญญาณนะครับเพราะว่าถ้าเกิด God Hand มาโผล่ด้วยร่างจริงของตัวเองบนโลกมนุษย์เนี่ยโอ้โหโลกจะล่มสลายเลยเพราะว่าพลังของ God Hand มันเยอะมากนะมันเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอขยายคำว่าเส้นทางมังกร ของ Beherit ได้ฟังนะครับก็คือโดยปกติโลกของเราเนี่ยก็จะไม่ได้รับรู้การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในเทพนิยายนะครับประเภทแบบพวกภูตพวกอะไรวะพวกเอลฟ์พวกแบบ สัตว์ในตำนานอะไรเงี้ยเราจะไม่รับรู้ถูกไหมเพราะว่ามันคือโลกของคนปกติแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางแห่งเอลฟ์อะครับคือคืนที่จันทร์เต็มดวงนะครับมันจะมีเส้นทางที่แบบ เหมือน เหมือนเชื่อมต่อกับ Astral World ได้เชื่อมโยงกับโลกวิญญาณอะไรประมาณเนี้ยนะครับอย่างเช่นพวกภูตพวกเอลฟ์พวกอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่ามันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างโลกเนี่ยกับ โลก Astral World ในระดับที่ค่อนข้างจะตื้นมากๆก็เลยจะเห็นแต่พวกเอลฟ์พวกอะไรที่มันแบบว่าอยู่บนๆหน่อยนะที่แบบอาจจะไม่อันตรายมากอะไรแบบเนี้ยนะครับประมาณนั้นแต่เส้นทางของมังกรเนี่ยมันก็เหมือนกับเส้นทางของเอลฟ์เลยแต่ว่าขนาดใหญ่มากนะก็คือเอลฟ์ตัวแค่นี้มังกรตัวเบ้อเริ่มขนาดนี้นะครับมันก็เลยเป็นเส้นทางใหญ่นะครับที่เชื่อมโยงระหว่างโลกไปถึงแบบจุดลึกของ Astral World ได้ และทำให้ God Hand เนี่ยที่อยู่ลึกสุดเนี่ยนะมาโผล่ที่โลกมนุษย์ พอ get ไหมนี่แหละคือประโยชน์ที่แท้จริงของ Beherit นะครับเอาไว้เปิดประตูมิติให้ God Hand มาโลกมนุษย์ และทำอย่างนั้นเพื่ออะไรล่ะก็แน่นอนครับเพื่อที่จะสร้างสาวกของ God Hand เนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองจะเป็นการที่บังคับกึ่งบังคับแล้วกันไม่เรียกบังคับอะแต่ว่าจะพยายามโน้มน้าวทุกวิถีทางนะครับให้คนคนนั้นเนี่ยที่เป็นเจ้าของ Beherit เนี่ยนะ สังเวยสิ่งที่ตัวเองรักมากที่สุดเพื่อเป็นหลักฐานการยืนยันว่าตัวเองเนี่ยได้สิ้นสุดความเป็นมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากนี้เขาจะขึ้นเป็นสาวกหรือว่าปีศาจที่ไม่มีจิตใจของมนุษย์อีกต่อไปนั่นเองต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่า Beherit เนี่ยมันมีกี่ประเภทกันแน่นะครับ คุณอาจจะเคยเห็นนะที่ว่ามี Beherit สีแดงของ Griffith ใช่ไหมหรือว่า Beherit สีน้ำเงินสีเขียวสีเทานะครับทำไม Beherit ถึงมีหลากหลายจังเลยแล้วความต่างกันมันคืออะไรกันแน่นะครับมาวันนี้อธิบายให้แบบชัดเจนชัดแจ้งไปเลยนะครับผมขอบอกเลยกันว่า Beherit เนี่ยมีด้วยกันอยู่3ประเภทนะครับ มาเริ่มกันที่ประเภทแรกกันเลยนะครับ Beherit ประเภทที่1เนี่ยนั่นก็คือ Beherit ธรรมดานั่นเองโดย Beherit ธรรมดาเนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์เหมือนปกติทั่วไปเลยแต่ว่ามันกลับมีหลายสีอาจจะเป็นสีเทาสีน้ำเงินสีเขียวสีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จะไม่มีสีแดงเข้มแบบของ Griffith ฟังไว้นะอันนี้สำคัญมากๆแล้วการใช้งานอะไรก็เหมือนกันเลยโดยไม่ว่าจะเป็น Beherit ประเภทไหนเนี่ยนะครับเจ้าของของมันเนี่ยจะถูกล็อกไว้ตั้งแต่เริ่มแล้วเพราะในโลกของ Berserk นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมนะครับที่ จะเป็นการคุมโชคชะตาทุกอย่างของคนผู้นั้นเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับคือคุณอาจจะถูกกำหนดอนาคตไว้ตั้งแต่คุณเกิดซะด้วยซ้ำ ว่าชีวิตของคุณมันจะต้องเป็นอะไรยังไงตอนไหนอะไรแบบเนี้ยโดยมโนคติความชั่วร้ายเพราะฉะนั้นการที่คุณวันหนึ่งเนี่ยคุณจะถูกเปลี่ยนจากมนุษย์กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์หรือว่าเป็นมารเนี่ยนะครับหรือว่ารวมถึงการที่คุณจะต้องเป็นเจ้าของ Beherit อันเนี้ยมันถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับโดยที่ Beherit เนี่ยมันจะมาอยู่กับตัวคุณในเวลาที่เหมาะสมซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันก็มาจากความบังเอิญล้วนๆเลยนะครับอาจจะไปซื้อของกับยายตรงตลาดหรือว่าอาจจะไปเล่นในป่าแล้วเจออยู่ในโพรงหญ้าก็หยิบติดมือมาอะไรแบบเนี้ยนะครับมันเป็นเงี้ยเป็นได้หมดแต่ว่า Beherit อันนั้นเนี่ยเมื่อมันมีเจ้าของแล้วนะครับมันก็จะอยู่กับเจ้าของตลอดไปไม่ว่ามันจะถูก บังคับทำให้หายห จะถูกเขวี้ยงไปให้หายยังไงก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อคนคนนั้น ถึงชะตาที่จะต้องเป็นมารเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ย Beherit มันก็จะกลับมาหามือคุณเอง ดังกรณีของกรีฟีดครับเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงต่อไปแล้วกันแต่ว่า Beherit ทั่วไปมันก็ประมาณนี้แหละนะครับเจ้าของถูกล็อกเอาไว้แล้วแต่ Beherit ทั่วไปเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจาก Beherit ประเภทอีก2ประเภทที่เหลือนะนั่นก็คือ Beherit ชนิดนี้นะครับเมื่อเจ้าของของมันเนี่ยได้เปิดทางแห่งมังกรเพื่อเรียก God Hand ออกมาแล้วเนี่ย เมื่อสิ้นสุด Beherit จะไม่หายไปครับ เอาง่ายว่าหลังจากที่คนคนนั้นกลายเป็นสาวกหรือว่ากลายเป็นมารไปแล้วเนี่ย มันก็ยังมี Beherit เก็บไว้กับตัวได้อยู่ นะครับก็อาจจะเรียกได้ว่ามารคนนั้นเนี่ยได้สูญเสียความเป็นเจ้าของของ Beherit ลูกนั้นไปแล้วก็เป็นได้นึกออกไหมเพราะว่าเขาแปลงเป็นมารไปแล้วไงที่บอกว่าอาจจะเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นเจ้าของอีกครั้งก็ได้เหมือนกันเพราะในกรณีของท่านเขาเนี่ยท่านเขาก็ได้ทำการจุติ Beherit ถึง2ครั้งเลยทีเดียวนั่นก็แปลว่ามารคนเดิมเนี่ยก็ยังสามารถจุติ แล้วก็สังเวยของที่ยังรักได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าการจุติครั้งที่2เนี่ยโอ้โห มันจะต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมแบบสุดๆจริงๆแต่ท่านเขาก็เลือกที่จะไม่สังเวยลูกสาวตัวเองนะในตอนนั้นเนาะซึ่งการที่ จะจุติครั้งที่2ได้เนี่ยคือมันยากมากๆนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปไงว่ากลายเป็นมารกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีสิ่งที่จะยึดติดเหมือนกับมนุษย์ไงเพราะฉะนั้นการที่จะสังเวยสิ่งที่ตัวเองรักในรอบที่2เนี่ยมันจึงยากมากๆนะครับแต่ก็มีบ้างนะในกรณีแบบท่านเขาหรือว่ากานิสกะนั่นเองนี่ก็คือ Beherit ธรรมดานะครับใช้แล้วหมดไปมีทุกสียกเว้นสีแดงอ่ะโอเคจำไว้นะต่อไปครับ Beherit ประเภทที่2นั่นก็คือ Crimson Beherit หรือ Beherit สีแดงนั่นเองนะครับเป็น Beherit ที่หน้าตาแบบที่พวกเราคุ้นเคยกันมากที่สุดนั่นแหละนะครับเห็นครั้งแรกก็จากของกรีฟีดเลย Beherit ชนิดนี้นะครับจะเรียกด้วยว่าเป็นไข่แห่งจอมราชันเป็น Beherit พิเศษที่จะขึ้นมาโผล่บนโลกเนี่ยทุกๆ216 ปีแต่กว่ามันจะเดินทางไปถึงเจ้าของที่แท้จริงอ่ะอาจใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าครั้งล่าสุดที่มันขึ้นมาเนี่ยก็คือในยุคของกัตกับกีฟีดนี่แหละนะครับแล้วตัวกีฟีดก็ได้สิ่งนี้ไปในครอบครอง และเขาก็เป็นเจ้าของที่แท้จริงของมัน นะครับพิธีกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนกับ Beherit ทั่วไปเลยนะครับนั่นก็คือการต้องสังเวยสิ่งที่ตัวเองรักมากที่สุดเพื่อตัดความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ทำให้กรีฟีนเนี่ยเลือกที่จะสังเวยกองทัพเหยี่ยวของเขาเนาะเพื่อตัวเขาเองเนี่ยจะได้ขึ้นเป็นเฟมโตหรือว่า God Hand คนที่5นั่นเองนะครับการสังเวยเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่เกี่ยวกับจำนวนนะ ไม่ว่าคุณจะสังเวย1คน2คนหรือว่าทั้งกองทัพ ไม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่ง อันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจนะแต่ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกชัดเจนคือการสังเวยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่การ การแสดงเห็นจุดยืนว่าเขาเนี่ยได้ตัดขาดจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วอะ get ไหมแล้วขึ้นมาเป็นมารคนใหม่ประมาณนั้นอะนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดในอนาคตมันมีข้อมูลมาแย้งใหม่ว่าถ้ายิ่งสังเวยเยอะจะยิ่งเก่งอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวมาแก้ไขให้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมขอเชื่อแบบนี้ไปก่อนแล้วกันว่าไม่เกี่ยวกับจำนวนนะแต่แค่มันเป็นสิ่งที่แสดงเห็นถึงการตัดขาดของคนคนนั้นเฉยๆนะครับซึ่งกรีฟิตก็มีกองทัพที่เขารักมากที่สุดทั้งกองทัพเป็นสิ่งที่เขารักเหนืออะไรเหนือสิ่งใดทั้งหมดก็เลยทำให้เขาเกิดเป็นเฟมโตคนที่5นั่นเอง นะครับและความพิเศษของ Crimson Behelit เนี่ยนอกจากจะมีสีแดงสดแล้วเมื่อใช้แล้วเนี่ยมันจะหายไปครับดูได้ในกรณีของกีเฟสเลยที่หลังจากที่ตัว Crimson Behelit เนี่ยได้เปิดประตูให้ God Hand ทั้ง5เนี่ยโผล่มาในมิติแล้วนะครับ Crimson Behelit ก็ไม่มีบทบาทอะไรอีกเลยนะหายไปเลยนะก็เลยเข้าใจว่าน่าจะไม่มีอยู่บนโลกอีกแล้วนะเพราะไม่งั้นกัดน่าจะได้ไปนานแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยนะ รวมถึงอันนี้ผมลืมพูดไปก็คือ มิติที่ God Hand จะลงมาจุติเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามเจ้าของมิตินั้นๆนะครับอย่างในกรณีของกีฟีสเนี่ยมิติที่ God Hand ลงมานะครับเพื่อทำให้กีฟีสกลายเป็นเฟมโตเนี่ยมันเป็นหน้าคนเยอะๆนะ แต่ว่าถ้าเราไปดูกันใน รอบของอัศวินกะโหลกนะครับที่ตอนนั้นอัศวินกะโหลกยังเป็นราชาเกษริกเนาะแล้วก็ใส่ชุด Berserker Armor สู้กับ God Hand รุ่นเก่าเนี่ยมิติมันจะเป็นมีความแบบเลื้อยๆเหมือนตะขาบอย่างนั้นนะครับจะไม่มีหน้าคนเหมือนกับกรณีของกีฟีสนะซึ่งมีอีกตัวอย่างหนึ่งในนิยายของกุนเบลนะครับอันนี้ก็มีก็คือพอ Beherit มันทำงานกับกุนเบลแล้วเนี่ย มิติของกุนเบลเนี่ยมันกลายเป็นรังเพลิงของมังกร เป็นมิติที่แบบมีงูมาแบบยั้วเยี้ยเลยแล้วแบบหน้าตาเหมือนมังกรประมาณเนี้ย และอีกอันนึงก็คือ มิติของท่านเขาตอนแรกเลยที่เห็นท่านเขาเป็นมิติบันได นึกออกไหม God Hand โผล่มา4ครั้งเนี่ยไม่มีครั้งไหนเลยที่มิติหน้าตาจะเหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมนำมาฝากทุกคนแล้วกันโอเคนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Beherit แบบที่2นะครับ Crimson Behelit ซึ่งเป็น Beherit ที่แบบ นะผมเชื่อว่าใครหลายคนอยากได้นะครับ ไปแบบที่3นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะงงนะแบบเอ้ามันมีแค่2แบบไม่ใช่เหรอมีแค่ Beherit ธรรมดากับ Beherit สีแดงของกีฟีไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วอันที่3เนี่ยจะเรียกว่าเป็น Beherit ได้ไหมก็ กึ่งๆแล้วกันผมก็เลยขอมานับด้วยในคลิปนี้เลยทีเดียวเลยนะครับนั่นก็คือ Beherit เทียม ซึ่ง Beherit เทียมเนี่ยจะอยู่ใน arc ของกานิสกะนะครับแล้วกานิสกะเนี่ยจะมีหมอผีที่ชื่อว่าไดบานะเป็นคนที่แบบทำอาคมทำอะไรต่างๆให้กับฝั่งตัวเองซึ่งวิชาหมอผีของไดบาเนี่ยมันจะไม่เหมือนวิชาของฝั่งแม่มดเลยนะจะเป็นวิชาคนละแบบกันซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมี Beherit เทียมหรือว่า เป็นการเอาสาวกนะครับเอาสาวกที่ยังเป็นๆอยู่เนี่ยมาเย็บต่อกันให้กลายเป็นรูปไข่เว้ย แล้วเมื่อไดบาโยนสาวท้องเข้าไปข้างในตัวไข่เทียมนั้นนะครับในครรภ์ของเธอเนี่ยมันจะให้กำเนิดทหารมารขึ้นมาซึ่งก็หมายความว่าหลักการไข่เทียมของไดบาเนี่ยมันคือการเอาหนังสาวกเนี่ยมาเย็บติดต่อกันให้กลายเป็นรูปไข่ แล้วสาวกเนี่ยมันจะมีพลังที่เชื่อมโยงกับ Astral World อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นมารไง มันไม่ใช่สิ่งที่ควรอยู่บนโลกนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะพอมันเอามาทำทรงไข่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนประตูที่สามารถเชื่อมลงไปใน Astral World ได้เหมือนกัน นะครับดูได้จากตอนที่เหมือนผู้หญิงท้องโดนโยนลงไปเนี่ยมันเหมือนมีแบบมีมารขึ้นมาสิงใส่ร่างอะไรประมาณนี้นะหลักการทำงานของมันเนี่ยก็เลยแบบว่าคล้ายๆกับสิ่งที่ Beherit เป็นเหมือนกันนะครับก็เลยขอเอามาใส่ในนี้ด้วยไอ้ครรภ์มารไอ้ไข่มารอะไรแบบเนี้ยซึ่งกันนิสกาเนี่ยนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้กรีฟีดไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้โยนตัวเองลงไปในไอ้ไข่มารนั้นเนี่ยนะจนทำให้เขาเนี่ยจุติครั้งที่2นะครับกลายเป็นโอ้โหมารตัวใหญ่เทียมฟ้าใหญ่เหี้ยนะครับแล้วก็เดินมาฆ่ากองทัพของกรีฟีดนะครับนึกว่าตัวเองเจ๋งใช่ไหมที่ไหนได้ทุกอย่างมันเป็นแผนของกรีฟีดไปหมดแล้วไอตัวของมนโตติ่งความชั่วร้ายเนี่ยมันกำหนดทิศทางของเรื่องไว้หมดแล้วไอกันนิสกะที่คิดว่าตัวเองเจ๋งเนี่ยนะครับสุดท้าย สิ่งที่มันทำทั้งหมดอยู่ในแผนหมดแล้วนะครับก็เลยโดนเปลี่ยนกลายเป็นต้นไม้โลกไปเลยชิบหายเลยจบการที่ผมคิดว่าไอ้ไข่เทียมนั้นมันก็คือ Beherit เหมือนกันเนี่ยนั่นก็เพราะว่าการที่กานิสกะมันสามารถจุดติดตัวเองรอบ2ได้นี่แหละนะครับมันมีผล แบบ เหมือน Beherit แท้เลยอะนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าการจุติ รอบนั้นเนี่ย ที่เป็นการจุติเทียมเนี่ยนะมันจะเทียบเท่ากับการจุติแท้ของท่านเขาได้ไหมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะตอนนั้นท่านเขามันไม่สังเวยลูกอะถ้าเกิดสังเวยลูกก็น่าจะได้เห็นก็จะได้เปรียบเทียบกันได้แต่ว่านั่นแหละครับนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีละโอเคก่อนจะจากไปนะครับผมมีอีกกรณีหนึ่งที่คิดว่าพิเศษมากๆของ Beherit มาให้ทุกคนรับชมกันนะครับนั่นก็คือกรณีของ ไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบไข่โลกสมบูรณ์แบบเนี่ยเคยเป็นเด็กที่แบบอยู่ใต้หออันบิออนมาก่อนแล้วแบบกินเศษอาหารอะไรเงี้ยเป็นอาหารแบบเศษอาหารที่ถูกเทอะไรเงี้ยนะจนวันนึงเนี่ย มันก็ไปคุ้ยขยะแล้วได้ Beherit มาครอบครองแล้วมันก็อาศัยอยู่ในรูใต้หออันบิออนวันหนึ่งเนี่ยเกิดโรคร้ายนะจำนวนมหาศาลนะทำให้แถวแถวหออันบิออนเนี่ยโอ้โหมีศพเยอะมากนะครับก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนแล้วพวกนักบวชเลยหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาก็ได้เจอเข้ากับรูที่ไข่โลกสมบูรณ์แบบมันอยู่ มันก็เลยเอาศพเนี่ยนะครับโยนลงไปในรูนี้โดยที่ไม่รู้ว่าในรูนี้มีคนอาศัยอยู่จนไข่โลกสมบูรณ์แบบเนี่ยโดนศพทับถมกันจนแบบโอ้โหเยอะมากๆเป็นภูเขาเลากาเลยนะเมื่อนั้นนะครับไข่โลกสมบูรณ์แบบได้อ้อนวอนต่อทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะแล้ว Beherit ก็ได้ตอบสนอง Godhand ก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับแล้วหลังจากวันนั้นไข่โลกสมบูรณ์แบบก็ได้กลายเป็นสาวก โดยที่ตัวเขานั้นยังไม่ได้สังเวยอะไรเลยครับ เพราะตัวเขานั้นไม่มีสิ่งที่รัก ในกรณีแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งเป็นกรณีที่หายากมากนะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย การที่คนเราจะสามารถกลายเป็นสาวกได้เนี่ย มันจำเป็นต้องถวายสิ่งที่ตัวเองรักนะ แต่ในกรณีเนี้ย มันกลับได้เป็นสาวกก่อนที่จะถวายซะอีกนะครับแต่พอได้เป็นแล้วเนี่ย จุดประสงค์ที่แท้จริงของการมีอยู่ของไข่โลกสมบูรณ์แบบเนี่ยนั่นก็คือมันต้องมาเป็นภาชนะให้กับการกำเนิดใหม่ของ Griffith ครับ ทีนี้เนี่ยไข่โลกสมบูรณ์แบบมันก็เลย ทำการสังเวยโลกทั้งใบนะมันบอกอย่างนั้นนะตัวมันเองบอกงั้นนะตอนที่แบบไปอยู่บนยอดหอคอยแล้วบอกว่าข้าขอถวายโลกทั้งใบอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วทำให้แคมป์ผู้หลบภัยเนี่ยอยู่รอบของอันบิออนเนี่ยเพลิงมันเผาไหม้กลายเป็นรูปสัญลักษณ์ที่ติดอยู่คอหลังกัดอะนะครับเปรียบเสมือนว่าโลกเนี่ยโดนตราประทับของมารเข้าไปแล้ว feel นั้นเลยนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากกูขอสังเวยโลก <laughs> เอาไปเลยประมาณนี้นะครับเป็นสาวกแบบว่าเป็นก่อนจ่ายทีหลังซึ่งหาได้ยากยิ่งนะครับแต่หลังจากที่ Griffith มันจุติบนโลกเนี่ยก็เหมือนกับว่าโลกเนี้ยกลายเป็นของ God Hand ไปแล้วจริงๆนะนั่นก็เพราะว่ามันทำให้มิติของโลก Astral World กับมิติโลกมนุษย์เนี่ยมันถูกเริ่มซ้อนทับกันเว้ย ทำให้แบบมีสิ่งมีชีวิตในตำนานเริ่มออกมามากขึ้นมากขึ้นเฉยๆนะยังไม่ถึงขนาดยุคแฟนตาเซียที่เป็นต้นไม้โลกนะครับแต่ว่าก็เริ่มมากขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ Beherit ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับอาจจะมีแบบเสริมข้อมูลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเพิ่มให้เข้ามาด้วยอาจจะไม่เกี่ยว Beherit โดยตรงขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นการรื้อฟื้นความทรงจำของทุกคนไปพร้อมๆกับผมละกันนะครับหวังว่าจะ enjoy คลิปนี้กันนะครับโอเค นี่คือทั้งหมดละเตรียมมาแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอยากให้มาบ่อยๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันได้นะหรือว่าถ้าใครชอบพวกเรามากๆก็สามารถ donate เป็น Super Chat Super Thanks ให้พวกเรากันได้นะครับหรืออยากดูคอนเทนต์ของพวกเราก่อนใครก็สามารถสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่เพียง50 บาทนะก็จะได้ดูคอนเทนต์ก่อนใครหลายวันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ไม่มีคำพูดไหนจะพูดกับพวกคุณที่ดูคลิปนี้จบนอกจากคำว่าขอบคุณครับอีกแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ